สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับการเพิ่มภาษาไทยใน Windows 11 นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการลงตัว Windows 11 เรียบร้อยนะครับ เวลาเพื่อนๆทำการติดตั้งในส่วนของ Windows 11 เพื่อนๆจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษถูกไหมครับ เมนูจะเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำการเพิ่มก็คือเพิ่มคีย์บอร์ดที่เป็นภาษาไทยนะครับ เวลาให้เพื่อนๆทำการพิมพ์รายงานนะครับ ไม่ว่าหรือจะพิมพ์แชทต่างๆใน ไลน์ ใน Microsoft Teams ในคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะต้องรู้จากคีย์บอร์ดที่เป็นภาษาไทยก่อนแล้วถามว่าหลังจากที่ลง Windows 11 แล้ว วิธีการเพิ่มภาษาไทยนั้นทำอย่างไรเรามาดูกัน ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้กดไปที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็เลือกปุ่ม Setting นะครับ เมื่อทำการเปิดปุ่ม Setting ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ จะเห็นเมนูด้านซ้ายที่ชื่อว่า Time and Language นะครับสำหรับ Time and Language เมื่อเลือกเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการเลือก Language and Region นะครับ ในส่วนของตัวด้าน language นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกนะครับ ถ้าเราลงถ้าเราลง Windows เสร็จใหม่ๆนะครับ ตรงเนี้ยเรายังไม่เห็นภาษาไทยนะครับ ให้ดูช่องที่เป็น prefer language นะครับ ให้กด add language นะครับ แล้ว search คำว่า thai นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อ search คำว่า thai นะครับ ก็ให้ทำการเลือกไทยแล้วกด install นะครับ หลังจากที่เราทำการ install เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เป็นไทยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการคลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วเลือกในส่วนของ language option นะครับ language pack นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ตัว speech นะครับ ก็แนะนำมาให้เพื่อนๆทำการกดดาวน์โหลดด้วยนะครับ ในส่วนนี้ จากนั้นนะครับเมื่อทำการนะครับทำการติดตั้งตัวทั้ง language pack แล้วก็ speech เรียบร้อยนะครับ ให้กด add a keyboard นะครับ ในส่วนของ add a keyboard จริงๆก็เลือกที่เป็นไทยเกตมณีนะครับ ในส่วนนี้ก็เลือกไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากลับมาที่ Thai and Language หนึ่งทีนะครับ จากนั้นให้เลือกคำว่า typing นะครับ typing เลื่อนลงมานะครับ มันจะเห็นคำว่า advanced keyboard setting นะครับ เลือกหนึ่งที แล้วก็ให้ทำการกดเลือก input language hotkey นะครับ ตรงนี้มันจะมีสองแท็บนะครับ ให้เลือกแท็บที่ advanced key setting นะครับ กด change key sequence ให้ทำการเลือกที่เป็น switch input language นะครับ ก็เลือกเป็นตัวหนอนนะครับ ให้เลือกเป็นอันนี้ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเคอีกทีหนึ่ง สังเกตได้ว่าเพื่อนๆจะเห็นเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษาไทยเรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆทำการกดนะครับ ตัว ตัวหนอนนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเองเห็นไหมครับ ทีนี้เราสามารถพิมพ์ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษได้แล้วนะครับสำหรับการใช้งานของตัวนะครับ สลับคีย์บอร์ดไทยอังกฤษอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทำการเพิ่มในส่วนของ Unicode นิดหนึ่งนะครับสำหรับ Unicode ที่ต้องปรับเป็นภาษาไทยก็ไปที่ช่อง Search นะครับ Search คำว่า Control Panel เมื่อเลือก Control Panel นะครับ ในส่วนนี้เลือกขึ้นมาเราจะเห็นคำว่า Change Date and Time นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกดขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะเจอคำว่า Menu Region ที่เป็น Format and Administrative นะครับ เลือก Administrative แล้วก็เลือก Language for Non-Unicode ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็นไทยนะครับ ก่อนที่จะกดโอเคในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะกดโอเคจริงๆต้องเซฟงานอื่นๆ ปิดงานอื่นๆ ก่อนให้เรียบร้อย จากนั้นทำการกดโอเคนะครับ แล้วมันจะบอกว่าจะทำการ restart ตัวคอมพิวเตอร์ของเราเลยก็ให้ทำการกด restart now เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นสมบูรณ์สำหรับการนะครับ add Thai language นะครับ เข้าตัวคีย์บอร์ดเข้าไปในส่วนของ Windows 11 แล้วก็วิธีการสลับคีย์บอร์ด แล้วก็ปรับตัว non Unicode ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ